ฮัลโหลค่ะคุณแม่ค่ะหลังจากที่ออกกำลังกายแล้วก็จะได้ให้ดูห้องเสร็จแล้วนะคะ เมื่อวานลืมรีวิวห้องนะคะ ก็มากินข้าวเช้านะคะ ก็จะเป็น ข้าวต้ม ปลาหมึกอะไรนะมึงปลาหมึก
ปลาหมึกจากลุ่มน้ำอเมซอน
ใช่แล้วก็เป็นกุ้งล็อบสเตอร์ด้วยนะคะ ก็ อร่อยค่ะ มันคือ
ยังไม่ได้กินเลย
<laughs> ยังไม่กินเหมือนกัน นี่กูเทน้ำให้มึงเหรอเนี่ย
มึงเทน้ำให้กูแล้วมึงก็กินเองไม่เป็นไรกูเทเงี้ย
มึงก็เทใหม่ จะน่าจะให้ดูปลาหมึก ดูสิ
อุ้ย
ดูปลาหมึกตัวใหญ่มาก แล้วคือแบบ คืออยากกินเท่าไหร่ก็ไปสั่งเอาเลย ไปให้ป้าตักให้เลย นี่แหละคือผลพลอยได้จากการติดตาสองชั้นไม่เท่ากันของเมื่อคืนนี้ ดูสิ
จริงปะ
<laughs> เมื่อคืนกูติดไม่เท่ากันด้วย
งั้นก็ต้องกินเยอะๆ
เอ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยมึง ทำไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ
อร่อยเหมือนกัน กูจะใส่หมวกอะไร ร้อน
เด็ดนะ รสชาติแตกต่างจากร้านอื่น เพราะว่าอันนี้สั่งแม่ครัวมาเป็นพิเศษจากเรียนจบจากไหนมึง
จบการโรงแรม
การโรงแรมด้าน
ร้านเชฟ
อย่าปล่อยโป๊ตัวเองสิเดี๋ยว
การโรงแรมจบมาก็ต้องด้านเชฟด้วยเฉพาะเหรอ
กันละ
เนี่ย ระดับภัตตาคารเลยนะเนี่ยแม่บ้านเนี่ยดู
เป็น
ปลาหมึกเต็มคำมาก
เป็นเชฟระดับอาคารบ้านเรือน <laughs> แต่รสชาติไม่แพ้ใคร อร่อยว่ะ
ก็บอกให้พลิกด้านเอาน้ำออกแล้วก็พลิก
กุ้งไปอีกค่ะ
อันนี้กุ้งมินิค่ะกุ้งมินิ ล็อบสเตอร์สายพันธุ์เล็ก
มินิล็อบสเตอร์ มันโตไปมันจะกลายเป็นกุ้งล็อบสเตอร์ขนาดใหญ่ซึ่งเป็นกุ้งชั้นดีแต่ว่าเราชิงมาก่อนชิงเอามากินก่อนเพราะว่าไม่ได้ สายพันธุ์ล็อบสเตอร์เราต้องได้กินก่อนทุกคน
เมื่อกี้ตอนมันเด็กๆอ่ะมันจะหวาน
ใช่ อือหือ
จำน้ำหาช้อนก่อน
ไม่ต้องปอกเปลือกกุ้ง <laughs> ไม่ต้องเลย
กินได้เลย
อืม อืม ไม่ต้องปอกเปลือกเลยกินทั้งตัวเลยค่ะ นี่ไม่มีจกตาทั้งนั้น ชวนชิมสิมึง
นี่ก็กุ้งค่ะกินได้เลย ปลาหมึกก็กินได้เลย ไม่เอามึงจะถ่ายกูทำไม
อีก4คนนะคะ มันยังมัวลำไยอยู่
สามสามมากเลยอะตรงหน้ามึงอะ
นะ
33
เออ3จริง
งงใช่ไหมอะไร
12 นาฬิกา ของมึงอ่ะเท่าไหร่วะ3 นาฬิกา
เขากำลังมาค่ะ
เอ้ยของมึงของมึง3 นาฬิกาของกู12
ใช่
เด็ด